วันนี้เราก็เลยมีผู้สื่อข่าวของเรานะคะ ไปติดตามเรื่องของบรรยากาศของคนที่ทยอยเดินทางกลับเข้ามายังกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งตอนนี้ถนนหลายสายก็มีรถค่อนข้างเยอะพอสมควรค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสายเหนือกับสายอีสานนะคะ ซึ่งตอนนี้เองค่ะที่แยกวังน้อยถนนพหลโยธินนะคะ มีปริมาณรถสะสมแต่ว่ายังพอเคลื่อนตัวได้ ตอนนี้มีผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากที่อำเภอวังน้อยแล้วนะคะ ไปติดตามได้กับคุณอัธเศรษฐ์โรจน์รัตนโอภาสนะคะ รายงานสดมาจากอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เชิญได้เลยค่ะ
พาท่านผู้ชมที่ติดตามข่าวดึกของ NBT อยู่มาติดตามบรรยากาศสดๆขณะนี้นะครับที่บริเวณของแยกวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับในช่วงดึกแบบนี้การจราจรก็ยังคงหนาแน่นนะครับปริมาณรถที่สะสมมาตั้งแต่ช่วงบ่ายช่วงเย็นช่วงค่ำก็ยังคงสัญจรกันอย่างต่อเนื่องด้วยการทำความเร็วที่ไม่มากนะครับประมาณสัก40ถึง50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรวมไปถึงในบางจังหวะก็ยังคงมีฝนตกลงมาด้วยทำให้ผู้ขับขี่ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนด้วยครับ บรรยากาศการจราจรบนถนนพหลโยธินทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1บริเวณแยกวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยามุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครปริมาณรถสะสมจำนวนมากครับทำให้การจราจรติดขัดเป็นระยะสลับกับหยุดนิ่งครับโดยสำหรับเส้นทางถนนพหลโยธินฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครรถสามารถเคลื่อนตัวได้ด้วยความเร็วประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นภาพรวมก็ยังถือว่าเคลื่อนไหวได้อย่างต่อเนื่องครับแต่ชะลอตัวและในค่ำคืนนี้ก็ยังมีฝนตกลงมาบ้างครับทำให้ถนนลื่นประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนก็ควรที่จะเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ไว้ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับประชาชนที่จะเดินทางจากต่างระดับบางปะอินมุ่งหน้าทางหลวงหมายเลข 9 ไปบางบัวทองหรือขึ้นทางด่วนบางปะอินทางพิเศษอุดรรัตยาตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรของสภ.พระอินทราชาครับได้มีการเปิดทางเบี่ยงช่องทางหลักออกคู่ขนานใหม่เส้น 3902 กม. 83 มุ่งหน้าผ่านเทศบาลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อที่จะลดความหนาแน่นในทางหลักครับที่มาจากวังน้อยหรือว่าจากทางสายเอเชียมุ่งหน้าไปบางบัวทองให้ขึ้นทางด่วนแล้วก็ชิดซ้ายได้เลยนะครับ ทางด้านของนางสาวชนทิชาศิลาเจริญธนกิจกำนันตำบลลำตาเสาครับเปิดเผยว่าคาดว่าวันนี้ประชาชนจะใช้เส้นทางถนนพหลโยธินเพื่อเดินทางกลับกรุงเทพมหานครกันเป็นจำนวนมากซึ่งในมหานครกันเป็นพื้นที่ของที่ตนรับผิดชอบก็คือตำบลลำตาเสาได้มีการประสานกับหลายหน่วยงานเพื่อเร่งระบายรถให้มีความคล่องตัวมากที่สุดแล้วก็ยังฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าดื่มไม่ขับเพื่อให้การเดินทางนั้นถึงที่หมายอย่างปลอดภัยทุกๆท่านครับ
ก็คาดว่าประชาชนจะกลับบ้านกันเยอะนะคะช่วงนี้ แล้วก็พื้นที่เรา support ในการดูแลพื้นที่ให้ ในการเดินรถด้วย flow ค่ะ เพราะมันมีทางหลวงที่ประสานงานมาด้วย
เราแก้ปัญหาจุดที่มันเคยติดปีก่อนๆในปีนี้เราทำยังไงบ้างครับ
อ๋อ ก็มีการประสานงานกันค่ะกับทางหลวงฝ่ายปกครองท้องที่ แล้วก็ทางตำรวจในการขยายจุดเชื่อมทางค่ะ แล้วก็มี การดูแลพื้นที่ให้ดีขึ้น
มีข้อแนะนำสำหรับประชาชนยังไงบ้างไหมครับที่จะเดินทางในคืนนี้ครับ
อ๋อค่ะ ก็คือเมาไม่ขับนะคะ ขับรถขับสุภาพ อย่าใช้ความไวค่ะ
สำหรับประชาชนที่ใช้ช่วงเวลาค่ำคืนนี้ในการเดินทางก็อย่าลืมนะครับถ้าหากว่าเหนื่อยเมื่อยล้าจากการขับรถที่กินเวลายาวนานบนท้องถนนก็แวะพักนะครับตามจุดให้บริการต่างๆของทั้งทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางตำรวจทางกรมทางหลวงนะครับหน่วยงานทางภาครัฐภาคเอกชนหลายหน่วยงานมีการตั้งจุดพักรถไว้ท่านแวะไปพักรถแล้วก็พักคนด้วยคนขับเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแวะดื่มน้ำดื่มกาแฟที่มีการจัดเตรียมไว้ให้แต่ละจุดจะได้ถึงที่หมายถึงกรุงเทพมหานครกันอย่างปลอดภัยทุกๆท่านนะครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณมากค่ะ โอ้โห ตอนนี้ก็เห็นว่ามีรถราเนี่ยกำลังเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครเป็นจำนวนมากนะคะ